เฮ้ยฝั่งสีน้ำเงินส่งนุกธนดล
ยิงก่อน นี่ครับแล้วบอกว่าคำเดียว นุกธนาดลยิงนะ ปลายปลายเขารอกรีดอยู่ที่บ้านปลายปลายเขารอกรีดอยู่ที่บ้าน อ่า
เฮ้ยใกล้ไปนุกใกล้ไปใกล้ไปน้อง
อ่า
เออขออย่างเดียวนะ
ครับ
ครับอย่ายิงออกนะลูกโอ้
อ่า เพราะว่าตอนนี้ปลายปลายรอกรีดอยู่ที่บ้านว่าตอนนี้ปลายปลายรอกรีดอยู่ที่บ้าน
ลองกรีด ลองกรีด เอาละครับลูกแรกเป็นฝั่งของนุกธนดล
เอาครับ โอ้โห
เข้าหรือไม่เข้า
เข้าหรือไม่เข้า
โอ้ โห
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว
ผู้ตัดสินยังไม่เป่า
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ได้นะ
หลอกหลอก
เฮ้ย
ไม่ได้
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 ทำไมอ่ะ
ผู้ตัดสินยังไม่เป่านกหวีด
โธ่
โด
สรุปได้หรือไม่ได้
ไม่ได้
ผู้ตัดสินยังไม่ทันเป่าเลยพี่ครับ
น้องเบล น้องเบลน้องเบล
ไม่ได้นะ
อย่างนี้ปลายปลายก็กรีดเกอร์สิครับ ปลายปลายก็กรีดเกอร์สิครับ
เขาเรียกว่ากรีนเกอร์
โอ้
ไม่ใช่กรรมการเขาข้างสีแดงหรือเปล่า
เออเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมไม่เข้าอ่ะเออ
โอ้โห
พี่นก
พี่นุ๊กตั้งใจหน่อยเอ้า
ดู อ่านี่รับประกัน
โอ้โห
ก็ยังเข้าอยู่ดี
นี่ สุดยอดสำหรับพี่นุ๊กธนาดล
โด